วันหยุดนี้ไปไสดีวะ
ไปเที่ยวบ่
ว่าแต่สิไปไสล่ะ
ไปร้านกาแฟบ่
ร้านกาแฟ บ่เห็นจะมีอะไรสนใจเลย
จั่งซั้นเราไปหม้องที่มันมีความรู้บ่ล่ะ
หม้องที่มีความรู้ พอดีเลยเรามีอ้ายที่เลาเป็นสภาเด็ก เลาอาจจะพาเราเที่ยวได้ ลองติดต่อเบิ่งบ่ล่ะ
มื้ออื่นอย่าลืมติดต่อเลาเด้อ
โอเค มื้ออื่นพ้อกัน
เค
พี่ คือมาสายเนี่ยสวยก็สวย ครึ้มก็ครึ้มฝนก็สิตก
มามาอย่าจ่ม สิพาไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ พวกลูกๆพากันมาหยังน้อนี่น้อ
อ๋อ มื้อนี้สิมาขอเบิ่งประวัติวัดเมืองเดชนะค่ะพ่อ
ประวัติเมืองเดชพ่อกับพ่อหูอยู่เพราะว่าพ่อก็เป็นคนอยู่ใน เขตพื้นที่นี่อยู่ ตั้งแต่ก่อนเกิดพุ่นละ แต่ก่อนเดิมที่นี่เป็นวัดประดิษฐธรรมาราม พ่อใหญ่จ่าประดิษฐ์เราบริจาคที่ตรงนี้ ให้เป็นวัดพออยู่มาปีพ.ศ. 2522ทั้งในหลวงเพิ่นได้พระราชทานวิสุงคามสีมาในหลวงเพิ่นพระราชทานวิสุงคามสีมาให้มาเป็นวัดประจำอำเภอชื่อว่าวัดเมืองเดช
ค่ะ
ป่ะพ่อจะพาไปเบิ่งจุดเด่นของวัดเมืองเดช เดี๋ยวนี้ใกล้จะถึงเลยบริเวณถ้ำปู่พระสังกัจจายน์ซ้ายมือของพ่อนี่ละ ถอดรองเท้า พ่อจะพาไปกราบ ไหว้ขอพรปู่พระสังกัจจาย ประจำปู่ อำเภอเฮา ลูกจุดธูปเก้าดอกลูกจุดธูปเก้าดอกเลย จุดธูปเก้าดอกอธิษฐาน ออกไป หลังจากเสร็จ มา ไหว้ขอพรปู่พระสังกัจจายน์แล้ว งานมงคล ข่าวว่ามงคล ขณะนี้พวกคุณครูคณะคุณครูลูกๆได้มาเบิง กลุ่มแม่บ้านและกลุ่มทายกทายิกาวัดเมืองเดชเพิ่นกำลัง ตักเตรียม เฮ็ดขันบกเบง
แม่สอน
เริ่มจากสีกใบตองสีกใบตองให้ได้เท่อกันจักเก้าอันค่ะ อันนี้ก็เริ่มหมุนแบบนี้เนาะค่ะ หมุนช่วยเฮ็ดขันบักเบงเพิ่นว่า หมุนตรงๆมาจั่งซี้ล่ะ ได้แบบนี้แล้วเฮ็ดไว้ให้ได้ครบเก้าอันแล้วก็หันกล้วยใหญ่ๆเฮาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะสีกใบตอง
เออ มันก็บ่ได้ยากเดะล่ะ คันมีบุญอยู่บ้านเรา เราก็เฮ็ดเองก็ได้ตั่ว
แม่นถ้าตั้งใจเฮ็ดอีหลีนี่มันก็บ่ยากดอก
เออ แล้วเราสิไปไสกันต่อนี่
เดี๋ยวว่าสิพาไปเฮ็ดเทียนหอม แต่ว่าเรามาขอบคุณพ่อกันดีกว่า พ่อคะมื้อนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณลูกๆที่มา
สำหรับข้อมูลดีๆนะคะ
ศึกษาข้อมูลเกี่ยวแก่กับเฮ็ดขันบกเบง
ค่ะ
และก็กับประวัติของวัดเมืองเดช การเป็นมาการก่อตั้ง ขอบคุณคณะลูกๆทุกๆคนครับ
ค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ดอกแบบนี้มาแล้วใช่ไหมคะ ก็เราก็จะมาประกอบ แบบนี้นะคะ
แม่สำหรับถ้าหากมีกลุ่มเยาวชนหรือว่าผู้ศึกษาดูงานสนใจที่จะมาเรียนรู้เนี่ยสามารถติดต่อแม่หรือว่ามาในช่วงไหนครับแม่ครับ
ก็มาได้ตลอดเลยนะคะ วันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นเวลาเปิดปกติค่ะ แล้วก็ติดต่อมาก่อนทางเบอร์โทรแล้วก็ทางเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ
ครับผมคือ
นะคะ
เฟซบุ๊กชื่อว่าอะไรครับแม่ครับ
มันมีอยู่2เพจ
ครับผม
เพจหนึ่งก็คือเพจมุทิตาแคนเดิล
ครับ
The Best Crafted Thailand นะคะ อีกเพจหนึ่ง ส่วนอีกเพจหนึ่งก็เป็นเพจเทียนพรรษาหอมเดชอุดม มี2เพจนะคะ เข้ามาที่เพจ2เพจหลักๆนี้นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับขอลาแม่นะครับผมนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอเค
ขอบคุณครับผม
โชคดีนะคะทุกคน
เอ้า ฮอดแล้วฮอดแล้วสถานที่ต่อมา
อ๋อเฮามาโรงเรียนเวตวันวิทยาเฮียงครับนี่
มื้อนี้เราสิพาหมู่โตมาเบิ่งระบบการจัดการขยะหม้องนี้นะว่าเขามีการจัดการขยะที่สุดยอดอีหลีหั้นนะแต่ว่าให้โทรหาคุณครูไว้แล้วว่าให้เตรียมเด็กน้อยมานำเสนองานเกี่ยวให้กับเราว่ามีโปรแกรมการเรียนรู้อิหยังแหน่นะมื้อนี้
น่าสนใจตัวล่ะครับป่ะซั้นครับไปเบิ่ง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนเวตวันวิทยาค่ะ
พี่ๆพาเพื่อนมาให้น้องพาเพื่อนพี่เดินชมกิจกรรมหน่อยครับผม
โอ้โห เราต้องคัดแยกขนาดนี้เลยเหรอครับ
เออ แล้วเราก็จะไปใส่กันตอน
ต่อไปเฮาสิไปบ้านสวนแสนทวีสุขกัน
เออปะไปเฮา
ฮอดแล้วฮอดแล้วศูนย์การเรียนรู้เยาวชนบ้านสวนแสนทวีสุข อยู่นี่เพิ่นสิมีฐานการเรียนรู้ของศาสตร์พระราชาและก็เศรษฐกิจพอเพียง
แล้ว อาจารย์เพิ่นอยู่ไสครับนี่
เป็นเด้พุ่นพุ่น ไป
อ๋อ
สวัสดีค่ะอาจารย์เฮ็ดหยังอยู่ค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ กำลังสีไอเพาะช่ำตะไคร่นะคะฝนตกมากกะ อยากเพาะช่ำต้นใหม่นะคะ ต่างๆไว้นะคะ
ครับผมสำหรับศูนย์การเรียนรู้เยาวชนเนี่ยอาจารย์เฮ็ดหยังเนี่ยนะครับผม
อ๋อกะเฮ็ดทุกอย่างปลูกทุกอย่างหลักที่สำคัญก็คือครูอยากให้เด็กน้อยได้ปฏิบัติค่ะ เพราะว่าการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ เป็นการเรียนรู้ที่ยั่งยืน เป็นการเรียนรู้ที่ดี เพราะว่าเด็กน้อยจะได้พบปัญหาแล้วก็จะแก้ปัญหาได้นะคะโอ้หลักการก็คือเอาหลัก ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งเพิ่นกะจริงๆแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเขาเป็นคือว่าการปลูกผักปลูกนั้นมันก็บ่แม่นเนาะมันก็เป็นการยึดสายเดินทางสายกลางคือครูเนี่ยเดินทางสายกลาง แล้วก็เฮ็ดให้ตนเองนี่มี มีรู้จักไอ้ปรับตัวนะคะปรับตัวนะคะ
สำหรับมื้อนี้นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับที่เป็นทั้งครูศูนย์การเรียนรู้ของเรานะครับเป็นทั้งป่าชุมชนนะครับที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้แห่งนี้นะครับเป็นไดสุดยอดอีหลีบ่
ค่ะ
แก้ว
ค่ะโอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ครับแล้วพี่ต่อไปเราสิไปไสครับนี่
อ๋อ ต่อไปนี่สิพาไปวัดป่าไทรงาม ไปเบิ่งอุโมงค์ต้นไม้กัน
โอ้ อุโมงค์นี่มันเป็น
แม่นอุโมงค์ที่มันเป็นซุ้มน่ะที่ดังๆของเดชอุดมไง
อ๋อ สุดยอดไปเลยครับซั้นปะ
ไป
ไป
นี่มาฮอดแล้ว สถานที่สุดท้ายของทริปนี้
โอ้งามอีหลีตั่วล่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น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 
งามสมเป็นสถานที่สุดท้ายของทริปมื้อนี้เลยเดะ
โอ้สั่นครับป่ะป่ะถ่ายรูปถ่ายรูป เอาเด้อครับหนึ่งสอง โอเค
คันซั้นวันหยุดหน้าเราไปนำกันอีกเนาะ
โอเค โอเค
ม่วนขนาดนี้บ่พลาดแน่นอน
แม่นบ่ครับ
ไป